แกแล้วคือฉันไปเหมายกแผงมาเลยอะ <laughs> คืออยากรู้มากว่าอีกกล่องละ10 บาทอะเขาใส่อะไรลงไป มาลองแกะกัน เริ่มที่กล่องแรก อู้ช่วงเชียงช่วงเชียงช่วงเชียงคืออะไรอะ What is that? อ๋อ มาเก็บ กล่องแรกมาเก็บ กล่องที่สอง อะไรอ่ะ อ๋อ ปากกา เอาไว้เขียนอะเออมัน กล่องที่สามเออไปอยู่ไหนมาทำไม อ๋อ นี่มันปลาแล้วมันมีเสียงปอแปะปอแปะเขาเรียกว่าอะไรวะ อินระเบิดกระเทียมอ่ะ เออ ไม่ได้เล่นนานแล้วว่ะกล่องที่สี่ ล้อคืออะไร เอออะไรอ่ะ โอ้โห อันนี้มันเหมือนจะเป็นแบบว่าจิ๊กซอว์ปะยังไงสิถูกปะเนี่ยกูต่อถูกปะประมาณนี้กล่องที่ห้า อู้ โอ้ยใครอะหล่อจัง อะไรอ่ะ อ๋อนี่ ไม่มีเสียง กูจะบ้า กล่องที่หก ไปอยู่ไหนมาทำไมถึงมาให้เจอและนี่คือ เข็มขัด เอ้ย นาฬิกาทาดา คือน่ารักมากเลยอะพวกเธอ กล่องที่เจ็ด ทาดา เทระบายสี กล่องที่แปดที เออ Oh, what is that? เอ๊ะเอ๊ะเออลูกโป่งเหรอเอ๊ะ อะไรวะ อ๋อ ลูกโป่งนะคะ นี่ค่ะ ลูกโป่ง คุ้มไหมเนี่ย กล่องที่เก้าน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 าโอ้ น้องคืออะไรอ่ะ เอ๋อ๋อนี่ระบายสีอีกแล้วอะ กล่องที่เก้าเริ่มเหนื่อยแล้วอะ มันเยอะเกินแล้วอ๋อลูกโป่งอีกแล้วอะ นี่ลูกโป่งนะเขาก็จะมีอันนี้แล้วก็ไอตัวแงบแล้วก็ลูกโป่ง ไม่ได้อยากได้กล่องที่11ใช่ไหม11ถูกแล้ว อะไรอ่ะคุณพี่เอา อ๋อเอ๊ะ อ๋อสติกเกอร์ last one ตึง ไปอยู่ทำไมวันนี้กูร้องวนแต่เพลงนี้วะงง อยู่ไหนมาทำไมถึงมาให้เจอ ระบายสีอีกแล้วไม่ได้อยากได้ คือได้มา3อันแล้ว และนี่คือของทั้งหมดที่เราได้มาคือทุกคนว่าคุ้มไหมคือมันเฉลี่ยกล่องละประมาณ10 บาทได้ คุ้มแหละคุ้มมั้ง